สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องสมพรนะคะ วันนี้สมพรไม่ได้เข้าครัวจ้า พาเพื่อนๆมาชมดอกนางแย้ม ซึ่งตอนนี้นะคะ ออกดอกเยอะมากเลย นี่ลักษณะดอกของดอกนางแย้มนะคะ สวยงามมากๆเลย ดอกก็จะเหมือนดอกมะลิ นี่นะคะ หลายๆดอกมารวมกันเป็นช่อใหญ่ๆเลย นี่นะคะ ดอกนางแย้มนะคะ จะออกดอกตลอดทั้งปีเลย แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย นี่จ้า ใบของเขาก็จะใหญ่ๆแบบนี้ ดูสิให้ดูใกล้ๆจ้า เหมือนดอกมะลิมากๆเลย นี่นะคะ สวยงามมากๆเลย มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ดูนู่น ดอกหลายดอกหลายช่อนะคะ ช่อหนึ่งก็จะมีเป็นร้อยๆดอกเลยนะคะ ดอกนางแย้มไทยนะคะ สวยงามจ้า วันนี้สมพรก็นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ นี่ให้ถ่ายไกลๆนะคะ มีกลิ่นหอมด้วย ก็จะไม่ค่อยเคยเห็นแล้วนะคะ นี่เลยจ้า สวยงาม วันนี้สมพรก็นำมาฝากนะคะ นี่ลักษณะใบนะคะ จะใหญ่มากๆเลย ช่อหนึ่งนะคะ ก็จะมีหลายดอก รวมกัน นี่จ้า พามาชมฟ้าประทานพร ออกดอกเยอะมากๆเลย ช่วงหน้าฝน บานเต็มที่เลยจ้า ปลูกง่ายมากๆเลยนะคะ สำหรับดอกของฟ้าประทานพร จะมีสีชมพูด้วยนะคะ สีชมพูนี่จะเป็นดอกเล็กนะคะ แล้วก็จะไม่ค่อยมีดอกให้เห็น ที่เห็นก็จะเป็นสีม่วงกับสีขาวนะคะ ดอกจะเยอะ นี่จ้า สวยงามบานสะพรั่งเลยช่วงนี้ อันนี้ก็เป็นดอกของผักบุ้งต้นนะคะ บานสีม่วง นี่ดอกอะไรเอ่ย ใครรู้จักบ้าง ดอกของต้นเปาะหอม หรือเปาะปานะคะ ดอกจะไม่เหมือนกันนะคะ นี่ มีทั้งสีขาวแล้วก็มีจุดสีม่วงอยู่กลาง อันนี้ก็เป็นเปาะหอม อันนี้สีขาวทั้งดอกเปาะป่า ใช่ไหมเอ่ยนะคะ สมพรก็เอาหัวมาปลูกไว้นะคะ ช่วงนี้ออกดอกเยอะอยู่ใบก็จะปกอยู่กับดินติดดินแบบนี้เลย สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ต้นเปาะหอมเปาะปลานี้นะคะ ยอดอ่อนๆนำมาทำอาหารได้ด้วย นำมาชุบแป้งทอด อร่อยนะคะ นี่เห็นไหมคะดอก มีสีม่วงอยู่กลางๆ สวยงามจ้า ใบก็จะอยู่ติดกับพื้นเลย วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมต้นไม้ดอกไม้ที่บ้านนะคะ เขาฤาษี นี่ห้อยยาวเต็มเลย อันนี้เป็นอะไรเนี่ยใบสีม่วง จำชื่อไม่ได้แล้วนะคะ ต้นอะไรเอ่ย นี่ใบก็จะมีสีม่วงออกแดงทั้งต้นเลยจ้า ก็มีไม่เยอะนะคะ ก็อยากจะโชว์วันนี้ อยากโชว์มากๆเลยก็ดอกนางแย้มนี่นะจ้า ช่อใหญ่ ดอกเหมือนดอกมะลิเลย มีกลิ่นหอมด้วย บ้านใครมีปลูกไว้บ้างเอ่ย นี่นะคะ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยเห็นกันแล้วนะคะ อันนี้ช่อเล็ก ดอกเล็ก นี่หัวใจสีม่วง ออกเต็มพื้นเลย ขยายพันธุ์ง่ายมากๆเลย แค่หักกิ่งมาปัก ก็ขยายพันธุ์ นี่ดอกนางแย้ม เยอะนะคะ ดอกนางแย้มก็ปลูกง่ายแล้วก็ขยายพันธุ์ง่ายด้วย มีหน่อขึ้นมาแล้วก็ขุดหน่อไปปลูก อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ว่านทิพย์พเนตร ใบลายๆ แบบนี้นะคะ เป็นว่านมงคล พืชมงคลด้วย วันนี้สมพรก็นำมาฝากเพื่อนๆ ชมต้นไม้ดอกไม้เพลินๆนะคะ วันนี้ไม่ได้เข้าครัว พาเพื่อนๆมาชมต้นไม้นะคะ นี่ก็น่าจะเป็นต้นพลับพลึง นี่พันล้านหมื่นล้านอะไรเนี่ย เออ ปลูกอยู่ในกระถางนะคะ วันนี้สมพรก็นำมาฝากจ้า พบกันใหม่ในเมนูอาหารนะคะ สวัสดีค่ะ